ครับคุณหยองครับจากกรณีที่มีข่าวครับผมปรากฏว่าทางคุณหยองเนี่ยได้ไปรับทราบข้อกล่าวหากรณีที่คุณยุ้ยญาติเยอะครับผมไปแจ้งความหมิ่นประมาทเบื้องต้นตอนนี้ทางคดีไปถึงไหนแล้วครับผมแล้วก็ทางฝ่ายคู่กรณีเขาเรียกค่าเสียหายด้วยหรือไม่ครับผม
อ๋อเมื่อวานก็ไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกนะครับ
ครับ
ตามหมายเรียกที่น้องยุ้ยเขาแจ้งความไว้
ครับ
แล้วทีนี้ในในเรื่องของเราก็ให้การไปตามที่แบบความรู้สึกของเราเนาะ
อืม
เราก็ยอมรับว่าเออเราเราผิดแต่ว่าเราก็รุนแรง
ครับ
เราก็รุนแรงจริงนั่นแหละแต่ว่าเราการพูดการไลฟ์สดของเรามันก็เรายอมรับผิดที่เราไปพาดพิงน้อง
อืม อืม
แต่เราขอยืนยันปฏิเสธว่าเราไม่มีเจตนาที่จะไปบูลลี่หรือจะไปด้อยค่าน้องเขา
ครับ
อันนี้
อืม
นี้ก็พนักงานสอบสวนเขาสอบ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 คุยคุยไปประมาณสี่สิบนาทีเขาก็ติดต่อไปทางน้องยุ้ย
ครับ
น้องยุ้ยก็บอกว่าตามที่พนักงานบอกสอบสวนบอกว่าน้องเขาก็อยากมาคุยด้วยแต่ว่าวันนี้เขาไม่พร้อมเนื่องจากว่าถ้าเขามาเขาจะมาพร้อมกับทนาย
อืม
ทนายเขาไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับอืมแล้วในส่วนของที่คุณยุ้ยเขาติดใจกับทางคุณหยองอะครับผมประเด็นที่เราพูดเรื่องอะไรครับผมถึงทำให้เขาติดใจแจ้งความอะฮะเรื่องมันเป็นยังไงช่วยเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็เรื่องมันเป็นคำพูดที่พี่ชอบใช้กับพี่น้องในวงการตลอดเพราะพี่เป็นคนโผงผางเป็นคนพูดอย่างนี้แล้วก็พูดว่าอย่างก็อย่างที่มันเป็นคลิปนั่นแหละแล้วก็บอกยุ้ยมึงก็ต้องรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์โลกมันเป็นยังไง
ครับ อืม อืม
แล้วยุคนี้คลื่นลูกใหม่มันเยอะทุกคนก็บอกว่าจะตายจะตายมันก็จะตายกันทั้งนั้นแหละกูก็จะตายเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เออพวกเรามึงก็ต้องรู้ว่าเออยุคนี้มันคนละยุคกันอะไรเงี้ยก็พูดไปตามเรื่องตามราวแล้วก็ก็ก็พูดไปลักษณะอย่างนี้แหละก็เป็นประมาณว่ายุ้ยอาจน้องอาจจะไม่พอใจว่ามึงมันตกยุคแล้วอะไรเงี้ยมันคนละยุคกันอะไรเงี้ยน้องอาจจะไม่พอใจคำพูดอันนี้ก็ได้
อืม อืม ครับอืมแล้วถ้าถามคุณหยองนะตอนนี้ครับผมคิดว่าสิ่งที่เราพูดกับเขาเนี่ยมันแรงไปไหมครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยยังจะพูดอยู่อีกไหมครับ
ถ้าย้อนกลับไป ถ้าย้อนกลับไปนะ
อืม
อันนี้พี่ยอมรับด้วยความด้วยหัวจิตหัวใจเลยนะว่าพี่อ่ะพี่ยอมรับว่าพี่พูดแรงด้วยอารมณ์
อืมครับ
นั่งอยู่คนเดียวแล้วก็มันมีหลายอย่างมันสุมหัวที่มันได้ยินการด้อยค่าการพูดหลายๆคนที่เขาออกมาพูดจริงมั่งไม่จริงมั่งใช่ไหมพี่ก็
ครับ
เลยไลฟ์วันนั้นเออ
อืม
แรงฮะก็แรงยอมรับว่าแรงแต่ว่าแต่เราไม่มีเจตนาที่จะไปบูลลี่จะไปด้อยค่าน้องอยู่แล้วเรา
อืม อืม
คนลูกทุ่งด้วยกันเราพี่ก็อยู่วงการลูกทุ่งมาตั้งแต่เล็กจนโตเราก็เห็นยุ้ยมาตั้งแต่เล็กทีนี้ปัญหาของมันก็คือว่าความรู้สึกเราอ่ะมันเหมือนแบบถือวิสาสะนิดนึงว่าเออเรา
อืม
รุ่นพี่ในลูกทุ่ง
อืม
ไปว่าน้องแรงๆน้องมันอาจจะรับไม่ได้อันนี้
อืม
พอจากนั้นมาพี่ก็รู้สึกว่าเออเฮียมันไม่ถูกต้องเว้ย
ครับ
พี่ก็ได้ไลฟ์สดวันที่อาจารย์เสรีสัมภาษณ์วิดีโอคอลพี่ก็บอกพี่ก็พูดพี่ก็ขอโทษไปขอโทษผ่านผ่านท็อปนิวไปอะนะ
อืมครับ
แล้วก็พี่ก็มาไลฟ์ขอโทษอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ก็มีคนเข้ามาเม้นพี่แล้วก็ยุ้ยยุ้ยเองยุ้ยเองก็บอกว่าแม้เวลาด่าด่าแรงแรงเวลาขอโทษเบาจังแทบไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้เป็นการคุยกันหลังจากที่มีประเด็นแล้วกับทางคุณยุ้ยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เขาไม่ได้คุยกันไม่ได้คุยกันน้องเขาก็ลงลงของเขาพี่ก็คุยของพี่อะไรเงี้ย
อ๋ออืมอืม ครับ อืมอืมอืม
แต่เรามีความรู้สึกว่าเออเราพลาดเราแรงเราพลาดพิงเขา
อืม ครับ
ก็ขอโทษไป
อืม
แต่เราไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะมีหมายศาลมาเมื่อมีหมายศาลมาเราก็ยอมรับไงเราก็ต้องไปพบก็ต้องไปตามที่หมายเรียก
อืม อืมครับผมแล้วตอนนี้มีการเคลียร์ใจกับทางคุณยุ้ยบ้างหรือยังครับเห็นทางคุณหยองเนี่ยให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าอยากจะขอโทษแล้วก็ไม่ได้เจตนาที่จะบูลลี่อย่างที่กล่าวมาเมื่อสักครู่อะครับ
ตอนนี้ไม่ได้คุยกับใครเลย
อืม
เพราะไอ้การที่เราจะไปขอคนนู้นพูดขอคนนี้พูดให้มันจบอะไรเงี้ยมันไม่ดี
ครับ
เราพูดเองดีกว่า
อืม
อ่าน้องเขาก็อย่างเมื่อวานร้อยเวรก็บอกน้องเขาอยากมาคุยก็เดี๋ยวหาเวลานัดกันอีกทีนึงนะฮะ
อืม
วันเวลานัดกันเนี่ยเดี๋ยวร้อยเวรเขาก็นัดมา
อืมครับผมคือล่าสุดเนี่ยทางทีมข่าวได้ติดต่อไปทางคุณยุ้ยอะครับผมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยทางคุณยุ้ยก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์วิดีโอคอลครับผมพร้อมบอกว่าไม่ขอรับคำขอโทษและให้เป็นเรื่องของทางทนายความตรงนี้ทางพี่หยองจะยังไงต่อครับผมทางฝ่ายนู้นเนี่ยเขาไม่รับคำขอโทษอย่างชัดเจนแล้วอะครับ
อ๋อตอนนี้เขาไม่รับใช่ไหมล่ะ
อืม
ถ้าเขาไม่รับก็ต้องปล่อยให้เขาก็ให้เขาดำเนินการไปพี่ก็ต้องหาหาทนายมาคุยอ่ามามาสู้มาอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าถ้าเขาไม่รับความขอโทษมันก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เขาเนาะเออก็แล้วแต่เราจะไปห้ามเขาได้ยังไง
อืม อืม
เขาไม่รับความขอโทษเราก็ต้อง เตรียมทนายไปคุยกัน
อืมก็ว่าไปตามในรูปของคดีหลังจากนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าเขาว่าไปตามกระบวนการไงถ้าเขาไม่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 รับคำขอโทษก็ไม่เป็นไร
อืม อืมโอเคครับถึงตอนนี้แล้วครับทางพี่หยองมีอะไรอยากจะสื่อสารไปยังคุณยุ้ยไหมครับเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเขาฟังอยู่หากทางเห็นทางพี่หยองเนี่ยครับผมบอกว่ารู้จักทางพี่ยุ้ยเนี่ยมาตั้งแต่เด็กแล้วก็โตมาในวงการลูกทุ่งด้วยกันมีอะไรอยากจะสื่อสารไปยังเอ่อพี่ยุ้ยไหมครับผมถ้าเกิดว่าเขาได้ดูคลิปอยู่ตอนนี้
อ๋อ ก็ก็พูดไปหมดแล้วที่พูดไปหมดแล้วก็แค่นี้แหละในเมื่อเขาไม่
อืม
ไม่รับคำขอโทษ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเขาไม่รับคำขอโทษเขาไม่ฟังอะไรปล่อยเป็นเรื่องของกระบวนการกฎหมาย
อืม อืม
ก็ก็ จะไปขอร้องอะไรเขาจะไปพูดถึงอะไรเขาละเออ
อืมครับผม
ในเมื่อเราขอโทษแล้ว
อืม
พวกเราก็แล้ว ทีนี้ เราก็บอกว่าแล้วเราไม่มีเจตนาที่จะไปด้อยค่าหรือว่าไปบูลลี่ไปอะไรน้องใช่ไหม
ครับ
เออในเมื่อเขาไม่ยอมเขายังตั้งใจที่จะทำอย่างนั้น เราไปพูดอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการ แล้วแต่เขาว่าเขาจะเอายังไงเขาจะ
อืม
แล้วแต่น้องเขาจะเอายังไงเราก็หาวิธี แก้ ก็วิธี ที่จะต้อง มันมันไม่จบตรงนี้ไงมันก็ต้องไปที่ศาลไปอะไรเรื่อยไปก็เราก็ต้องก็ว่ากันไป
อืม อืมโอเคครับสุดท้ายพูดได้ว่าตอนนี้แล้วเนี่ยทางเอ่อคุณยุ้ยเนี่ยครับผมเขาก็ไม่รับคำขอโทษแล้วหากสุดท้ายทางคุณยุ้ยปิดประตูเจรจาไม่ยอมคุยด้วยแล้วก็เรื่องมันไปถึงศาลแล้วเนี่ยครับผมทางพี่หยองจะเอาไงต่อฮะหลังจากนี้
อ๋อ ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากอืมเดี๋ยวก็ต้อง คุยกับผู้ใหญ่
อืม
คุยกับนาย
อืม
ว่าไปถึงศาลแล้วเราจะต้องทำยังไง
อืม
เราก็ต้อง ก็ต้องมีวิธี ก็ต้องหาวิธีเออแบบ ที่จะต้องต่อสู้
อืม
กัน อุทธรณ์กัน ยื่นมาก็สู้กันไปให้ถึงที่สุดอ่ะ
อืม
อาจเป็นสิบปีเป็นห้าปีอะไรก็ว่าไปแหละนะถ้าเขาไม่ยอมเนาะถ้าเขาไม่อยากจบก็ไม่เป็นไรอืม
อืม อืม โอเคครับ แต่ถ้าทางฝ่ายคุณยุ้ยเนี่ยครับผมยินดีถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดนะครับผมถ้าเกิดว่าเขารับคำขอโทษแล้วก็ยินดีที่เจรจาอันนี้ก็จบใช่ไหมฮะ
ก็จบทุกอย่างเรายินดีไงเรายินดีขอโทษเรายินดีทำทุกอย่างเรายินดีเราก็รู้ว่าเราพลาดเราก็รู้เราเป็นเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นพี่เออเป็น
อืม อืม
น้องคนวงการลูกทุ่งเหมือนกัน
อืม
เรามาจากวงการลูกทุ่งเหมือนกันแต่เราถามว่าเราผิดเราแรง
ครับ
มันก็ใช่ มันก็จริงแต่เราไม่ได้มีเจตนาเราก็บอกเราก็ปฏิเสธว่าเราไม่มีเจตนาที่จะไปด้อยค่าหรือว่าจะไปดูหมิ่นจะไปบูลลี่ไปอะไรเขาไงเราก็
อืม อืม
อืม มันก็พี่ก็ทำได้แค่นี้จริงๆเพราะว่าถ้าทำไปแล้วถ้าเผื่อเขาโอเคทุกอย่างมันจบนะพี่นู่นนี่เขาจะเอายังไงว่าไงก็ให้ทนายเนี่ยทนายคุยกัน